เรียบร้อยครับผม สองห้องถอดหางเมตรสิบห้าเซนนะครับ ปลายทางที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม รอติดผ้าร่มสีแดงนะครับ อีกตัวนะครับ จุฬาเหินฟ้าโคราชเมตรสิบห้าเท่ากันครับผม ปลายทางที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จุฬาจะสูงกว่านะครับ เพราะว่ามีขาครับผม ขายาวครับ ตามสูตรจุฬาโคราช เหินฟ้า เราติดผ้าร่มสีฟ้านะครับ รอเทสพร้อมกันครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ